หลายๆ คนที่เคยเล่นเกมของ Valve อย่าง Counter-Strike หนึ่งจุดหก น่าจะไม่รู้จักเกมที่มีชื่อว่า Ricochet โดยเกมนี้เป็น mod แจกฟรีในปี สองพัน และหลังจากนั้นลงขายใน Steam ในปี สองพันสาม และด้วยการเล่นเกมนี้ไม่มีอะไรซับซ้อนมาก เพียงแค่ปาจานร่อนที่มีติดตัวแค่ สาม ใบใส่คนอื่น ให้กระเด็นลงแผนที่ จากการที่ผมเล่นไม่กี่นาที ผมรู้สึกว่าเกมนี้มันเล่นไม่ง่ายเลย เพราะต้องปาจานร่อนใส่คนอื่นให้ไว และการกระโดดข้ามไปมาต้องระวังให้ดี เพราะอาจตกออกนอกแผนที่ได้เสมอ และด้วยการเล่นแบบนี้นี่เอง และผมเองก็มองว่าไม่ได้น่าสนใจอะไรเลย จึงไม่แปลกที่เกมนี้จะเป็นเกมออนไลน์ที่ล้มเหลวที่สุดของ Valve ก็เป็นได้ และก็แน่นอนเกมนี้แทบไม่มีใครเล่นเลย แต่เราก็สามารถเล่นกับบอทได้นะครับ มันจะมีบอกว่าห้องไหนมีบอทให้เล่น ถ้าใครสนใจอยากซื้อเกมนี้มาเล่น ผมแนะนำให้ซื้อกับ Counter-Strike หนึ่ง Anthology จะดีกว่าครับ และเพื่อนๆล่ะ เคยเห็นหรือเคยเล่นเกมนี้กันแล้วบ้างไหม สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ